วันนี้นะครับก็มีแอปใหม่นะครับในส่วนของการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเป็นในส่วนของการเล่นเกมบนมือถือแล้วก็ได้เงินนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มีแอปใหม่นะครับในส่วนของการหาเงินฟรีบนมือถือนะครับเป็นในส่วนของการเล่นเกมบนมือถือแล้วก็ได้เงินนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมก็มีชื่อว่าแอป Station นะครับผมชื่อแอป Station นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะแอปนี้ก็เป็นรูปแอปจิ้งจอกสีเขียวนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับแอปนี้นะครับจะเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android นะครับในส่วนของ iOS เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะเมื่อเราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับกดในกรอบสีขาวเลยอันแรกนะครับกดเข้าไปนะ จากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยก็จะให้เราเลือกช่องทางการสมัครนะครับมี2วิธีนะครับ ช่องทางที่ผมจะแนะนำให้สมัครนะครับในส่วนของแอปประมาณนี้หรือว่าแนวนี้นะครับก็ให้สมัครโดยการใช้ Gmail นะครับหรือว่า Google นะครับหรือว่าอีเมลของเรานั่นเองนะครับไม่แนะนำให้สมัครผ่าน Facebook นะครับเพราะว่า อาจจะมีปัญหาหรือว่าการถอนเงินต่างๆเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการถอนเงินของแอปประมาณนี้หรือว่าแอปแนวนี้รูปแบบนี้นะครับถอนเงินกันไม่ได้นะครับผมโดยการสมัครผ่าน Facebook นะซึ่งส่วนตัวนะครับแอปแนวพวกนี้เนี่ยผมสมัครผ่านอีเมลหมดถอนได้หมดนะครับไม่มีปัญหาเนาะก็เลือกไปที่ Google นะครับอันล่างเลยโอเคครับผมเมื่อเราสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยคะแนนด้านบนเนี่ยมันก็จะเด้งให้เราดูว่าเราได้รับกี่คะแนนนะสมัครครั้งแรกนะครับได้รับ 1,800 คะแนนนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็ให้เรากรอกอายุนะครับผม แล้วก็เพศนะครับ แล้วก็กด go นะครับผมกดเข้าไป จากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดอันแรกนะ ทางแอปเนี่ยจะให้เราเปิดในส่วนของการ อนุญาตการเข้าถึงการใช้งานของแอปนะครับส่วนใครที่เป็นมือถือถ้ามันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะก็ให้เรากดเปิดนะครับนี่จะมีให้เปิดนะกดตกลงนะครับ มือถือของผมที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นมือถือ Oppo นะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ โอเคนะครับกด Let's go นะครับผมโอเคนะครับคะแนนที่ผมได้รับมา 1,800 คะแนนด้านบนเลยนะครับแอปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแอปต่างๆที่เคยรีวิวไว้นั่นเองนะครับมันเล่นง่ายนะครับผมเพียงแค่เรา ดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นแค่นั้นเองนะครับวิธีการสมัครก็เป็นแบบนี้เลยนะไม่น่าจะยากสำหรับเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับในหน้าแรกเนี่ยมันก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดนะครับผมมันจะมีคำว่า Play นะครับ Play นะครับกดเข้าไปนะมันจะให้เราติดตั้งนะครับส่วน Open Now เนี่ยก็คือการติดตั้งนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปติดตั้งให้เรียบร้อยนะ ส่วนเมนูที่2นะครับด้านล่างนะครับก็จะแสดงในส่วนของหน้าแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับในหน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามา เล่นเกมนะครับในหน้านี้เลยนะครับผม เมนูที่4เมนูที่3นะครับตรงหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการinvite นะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนได้นะใครที่ไม่เก่งการแนะนำเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการแนะนำนะครับก็กด invite นะครับผม นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแชร์ไปยัง Facebook Twitter หรือว่าการคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็จะเป็นการรับแบบเปอร์เซ็นต์หรือว่าสมัครครั้งแรกเราก็จะได้รับคะแนนอะไรแบบนี้นะครับ เรามาดูที่เมนูที่4นะครับเป็นการถอนเงินนะครับที่มันเขียนคำว่า payout นะ สำหรับการถอนเงินนะครับทางแอปนะครับผมจะใช้ในส่วนของบัญชี PayPal นะครับในการรับเงินนะครับส่วนใครที่ยังไม่มี PayPal เนี่ยก็สามารถไปใช้ช่องทางอื่นได้นะครับหรือว่าไปทำเงินจาก ช่องทางอื่นอย่างเช่น True Money Wallet ธนาคารหรือว่า Bitcoin นะครับผมตรงนั้นก็สามารถทำเงินได้โดยตรงที่ไม่ต้องผ่าน PayPal แต่มันหลายขั้นตอนนะต้องศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับผมส่วนใครที่มี PayPal อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทำแล้วก็รับเงินได้เลยนะครับเราหาคะแนนอีก200คะแนนเนี่ยเราก็ได้ถอนเงินแล้วนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.2 ดอลลาร์นะครับหรือ 2,000 คะแนนในการถอนเงินเนาะถอนสูงสุดเนี่ยอยู่ที่8ดอลลาร์นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สำหรับแอปนี้นะครับผมก็ทำฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับผมวิธีการดูประวัติคะแนนของเรานะกดไปที่3ขีดแล้วก็เลือกคำว่า wallet นะครับกดเข้าไปที่ wallet นะมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับก็เป็นในส่วนของการสมัครนะครับ welcome นะครับก็ผมได้สมัครครั้งแรกได้รับมาที่ 1,800 คะแนนนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็ลองไปสมัครใช้งานดูได้เลยนะครับวิธีการใช้งานวิธีการถอนเงินก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมมีคะแนนครบขั้นต่ำนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้นะครับในส่วนของการถอนเงินต้อง ถอนเงินกรอกอะไรบ้างนะครับทำแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอแยกอีกหนึ่งคลิปให้นะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับจากการเล่นเกมนั่นเองเนาะใครที่สนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ